สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีบางจากแล้วกำลังชาร์จที่สถานี PEA นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับคือ Tesla Model Y Rear Wheel Drive นะครับในวิดีโอนี้นะเราจะเช็คดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน แล้วมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค อันนี้นะมาจาก EVme นะครับ ผมได้ยืมจาก EVme จากกรุงเทพแล้วนะครับโอ้โห แล้วก็โอเค คุณเคยเห็น Model Y ใช่ไหมแล้วก็ Model Y Rear Wheel Drive มันต่างกันยังไงกับ Long Range ก็ที่จริงมันไม่ได้ค่อยต่างกันเยอะนะครับ อันนี้นะเป็น rear wheel drive โอเค แล้วก็เป็น60 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็น long range มันจะเป็นประมาณ 82 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่นะ นอกจากนั้นมันก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังชาร์จ วิธีนะครับ ตอนเราจะ test เราอยากจะ test ดูว่ามันเป็นยังไงนะ บางคนเขาก็ถามนะว่า โอเค คันนี้นะครับ มันมี BYD Blade Battery ไหมครับ ผมว่าไม่มีนะครับ ผมก็ได้ดูคอมเมนต์อะไรนะ หลายคนก็บอกว่ามันเป็นแบตเตอรี่ของ CATL ก็เหมือนแล้วก็แบตเตอรี่ธรรมดาไม่ใช่ Blade Battery นะก็เป็นเหมือนที่ มีใน Model 3 Standard Range Plus หรือว่าตอนนี้มันก็เรียกแต่ Model 3 นะประมาณนั้นนะก็ โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปดูในข้อมูลทุกอย่างนะครับเรากำลังชาร์จเป็นยังไงนะ เนี่ยอันนี้นะครับมันแปลกนิดหน่อยนะ เพราะว่า ในจอเนี่ยนะมัน report ว่าเรารับ 45 กิโลวัตต์ แต่ว่าเราไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ 45 กิโลวัตต์นะครับ เนี่ย Scan My Tesla report ว่าเราได้ 40 41 กิโลวัตต์นะครับ ที่เหลือหายไปไหน 2.5 กิโลวัตต์ เข้าไปในมอเตอร์ แล้วก็กำลังทำความร้อนนะครับในมอเตอร์เนี่ยนี่แบตเตอรี่ inlet 61 องศา แล้วก็แบตเตอรี่มันเป็น 41 เอ้ย 40.5 แปลว่าตอนนี้มันกำลังอุ่นแบตเตอรี่นะครับ เพราะเพื่อที่จะชาร์จเร็วขึ้นตอนเปอร์เซ็นต์มันจะสูงนะครับมันจะได้ flat charging curve นะครับ แต่ว่าเนี่ยเมื่อก่อนนะครับ ในจอเนี่ยนะมันเคย report ที่เข้าไปในแบตเตอรี่ ผมจำได้แล้วนะตอนผมมี Model 3 long range performance นั่นนะ MC Hammer อันนั้นปี 2019 2020 ตอนผมชาร์จตอนหน้าหนาว 50 กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ ตอนแรกมันจะโชว์ประมาณ 36 37 กิโลวัตต์ เพราะว่ามันอุ่นแบตเตอรี่แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ขึ้นไปถึง 42 43 45 กิโลวัตต์นั่นแหละเพราะว่า 7 กิโลวัตต์มันไปในแบตเตอรี่ฮีเตอร์หรือว่าตอนแบตเตอรี่ฮีเตอร์มันหรือว่าตอนแบตเตอรี่มันร้อนพอแล้ว มันก็ดับนั่นแหละตอนนี้มันกลายเป็นโชว์อย่างนี้ ที่จริงวิธีไหนมันถูกต้อง ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า อันนี้มันก็คล้ายๆรถคันอื่นแบรนด์อื่นนะครับ คนอาจจะงงใช่ไหมถ้ามันชาร์จช้า ถ้ามันโชว์แค่ 40 41 กิโลวัตต์นะก็ประมาณมั้งแล้วก็ถ้าเราจะโชว์เยอะไปสมมติว่าเราจะโชว์ว่าโอเครับ 45 กิโลวัตต์จาก charger แล้วก็แบตเตอรี่รับ 40 กิโลวัตต์ 41 แล้วคนเขาก็งงว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันชาร์จช้า แล้วที่เหลือหายไปไหน เขาไม่เข้าใจหรอกว่ามันกำลังอุ่นแบตเตอรี่มันอุ่นมอเตอร์ แล้วก็มอเตอร์ใช้ heat scavenging octavalve เพื่อจะอุ่นแบตเตอรี่เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ทำไมแล้วเขาก็จะงง <laughs> โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องชาร์จอีก โอ้ฮานี่บอกให้อีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะเสร็จ เออโอเค โอเคเนี่ยนะแล้ววิธีนะตอนนี้นะเราก็จะชาร์จเต็มแล้วก็จะขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปทางนี้อ่ะ เอาตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เกือบเต็มนะครับ99%มันยังรับ 9 กิโลวัตต์นะครับ เราใช้เวลาตั้งเกือบ 1 ชั่วโมงประมาณ 45-50 นาทีที่นี่นะครับ แล้วก็เนี่ย <laughs> Scan My Tesla มัน report ว่าเป็น 101%นะ โอเค อันนี้มันอาจจะ misreport นิดหน่อยนะครับ แล้วมันก็รับ 8 กิโลวัตต์ แต่ว่าที่มันสำคัญนะคืออันนี้นะครับ usable remaining เป็น 57.3 กิโลวัตต์ hour ที่ BMS มันคำนวณว่าเรามีจาก 100%ถึง 0%นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น nominal full pack มันเป็นถ้าเราขับจนถึง รถดับนะครับ เนี่ยแปลว่ามันมีอีกสัก 2 กิโลวัตต์ hour buffer หลังจาก 0%เมื่อก่อนมันเคยมีมากกว่านี้นะ มันเคยเป็น 4-5 กิโลวัตต์ hour แล้วก็ Tesla เขาก็ลดลงให้มันเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ ผมเคย test Model 3 SR Plus ที่เมืองไทยไอ้ที่นอร์เวย์นะครับ อันนั้น 60 กิโลวัตต์ hour นะ ตอนหน้าหนาวนะ แล้วผมได้ 50 56.9 กิโลวัตต์ hour นะครับ ตอนเราขับมาหลังจาก heat loss นิดหน่อยนะ ก็จะดูว่าวันนี้เราจะได้ 56.9 กิโลวัตต์ hour เหมือนกันไหมครับ เดี๋ยวต้องรออีกนิดหน่อยโอ้ ตอนนี้ถ้ามันต่ำอย่างนี้มันใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอเค เราชาร์จเสร็จแล้วครับ ตอนนี้รถมัน report 57.5 กิโลวัตต์ hour นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ reset ทุกอย่างแล้วก็จะขับไปแล้วนะครับอ๋อมันยังใช้อ๋อ มันใช้ไฟฟ้า มันคงจะ cool แบตเตอรี่นะครับ โอเคป่ะ โอเค ตอนนี้เราเริ่มขับแล้วครับ แล้วก็ผมต้องขับ 91 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันจะเป็น 90 GPS speed นะ เนี่ย Tesla นะ มันวัดความเร็ว เป๊ะมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรถคันอื่นนะ บางคันเนี่ยนะเราต้องขับ 93 หรือว่าบางคันนี่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้ามันจะเป็น 90 GPS speed นะครับ โอเค แล้วก็เหมือนทุกทีนะ เราก็จะขับไปทางลำปางนะครับ แล้วก็เราต้องข้ามดอยขุนตาล ที่จริงอันนี้มันเป็นข้อเสียนะ หรือมันจะทำให้มันหนักนิดหน่อยนะสำหรับใช้ไฟฟ้านะครับถ้าเทียบกับที่นอร์เวย์ที่ผมขับมิวสอันนั้นมันจะแบบ มันไม่ค่อยมีดอยอะไรที่จะต้องข้ามนะครับ แต่ว่าผมก็จะนับเป็น 90 test นั่นนะ แล้วก็เช็คดูนะ ตอนนี้นะ elevation นะครับ อันนี้นะ อันนี้เป็น elevation 258 เมตรสูงกว่าทะเลนะครับ โอเค ก็สบายๆขับอย่างนี้ใช้ autopilot แต่ว่าเออเดี๋ยวโอเค ผมแช่เลนขวานิดหน่อย เพราะว่าผมกำลังถ่ายวิดีโอนะ มันไม่สะดวกถ้าเราจะเปลี่ยนเลนซ้ายแต่ว่า ปกติผมก็จะไม่แช่เลนนี้นะที่จริงน่าจะ มาเลนกลาง อย่างน้อยก็น่าจะเป็นเลนกลางอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ autopilot ดึงดึงอ๋อสบายดี Let's check the weight of the car. I have a Cybex car seat in the back, about, and also a tripod, 20 kilos extra, let's say. Okay, let's see.
Oh, front axle 960. The whole car. Wow, that means 2,000 kilos. Whoa. Very nice. แล้วตอนนี้ผมกำลัง cruise แล้วก็ฟังเพลงชิลสบายนะครับ แล้วก็เนี่ยเทสลานะครับ มันเป็นรถที่มันไม่มีหลายคันนะที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ คือโชว์ backup camera แล้วก็มี side repeater นะครับ อันนี้จริง side repeater นี่เป็นสำหรับautopilot แต่ว่า Tesla ก็เปิดให้มันโชว์ได้นะครับ ตอนเราขับเร็วอ่ะส่วนใหญ่นะคันอื่นนะครับ มันจะโชว์ backup camera แค่ตอนเราขับช้าแล้วก็หลังจากประมาณเร็วกว่า 10 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะปิดไปนะครับ นอกจากรถเกาหลีจะเป็น Ioniq 5 หรือว่า EV6 นั่นมันก็โชว์อย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันโชว์ไม่ได้ อันนี้มันก็มีประโยชน์ถ้าเราจะลากรถพ่วงเราอยากจะเห็นรถพ่วงเป็นยังไงนะครับ นอกจากนั้นนี่ก็ไม่ค่อยมีความหมายนะครับ แต่ว่าโอเค ตอนนี้ก็ ถนนนี่ก็ มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วนี่เนี่ยจะให้ดูนะ โอเค 91 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับไปที่ถนนโค้ง มันไม่เบรก สบายมาก <laughs> ผมเคย test รถจีนเยอะไปนะครับ รถจีนทุกคันนี่มันจะเบรกในนี้แต่ว่าเราขับช้านะครับ <laughs> คันนี้ไม่เป็นไรเลย แล้วก็ที่นี่โอเค ก็จะต้องบอกอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่า โอเค เราใช้ 19 นิ้วนะครับ Hankook Ventus S1 จำไม่ได้เลย Hankook แต่ว่า ถนนที่นี่มันขรุขระแต่ว่า ride มันก็ยัง smooth โอเคนะครับ มันไม่ได้ smooth มากเหมือนรถเยอรมันหรือว่า อาจจะคันอื่นแต่มันจะช่วงล่างมันจะแข็งนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้แข็งไปอันนี้ประมาณนี้นะก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ภายในใน Model 3มันจึงเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมีไฟ ที่ข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็มีไฟ ที่อันเนี้ยกระเป๋าข้างๆนะครับ นะแล้วตอนผมขับนะผมชอบ ถอดรองเท้านะครับ ที่นอร์เวย์ผมก็จะใส่แต่ถุงเท้านะครับ ที่เมืองไทยก็กลายเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เราเพิ่งจะขึ้นบนสุดนะครับ ที่ดอยขุนตาลนะครับ เมื่อกี้เป็น 570 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงเรากำลังจะลงดอยนะครับ แต่ว่า <laughs> ผมจะให้คุณดูนะครับ ว่าตอนนี้นะเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อันนี้นะ เราใช้ Autopilot นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไมไปทำไม ได้ <laughs> รถมันใช้ เราใช้ Autopilot นะครับ ลงดอยขุนตาล <laughs> โอเค ผมจะพูดในช่องหลัก Tesla kicks ass for the Lord โอเค โอเคทีนี้มันเนี่ยมันก็จะเบรกนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันรู้สึกว่า โอเคตอนนี้ผมอยากจะให้มันขับเอง เอ้ยผมจะขับเองนะครับ ไม่อยากจะให้มันขับให้เรา โอเค ผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นบางที่นะ ถ้ามันลงดอยหรือว่าอะไรก็น่าจะขับเองนะครับ <laughs> แค่ให้ดูว่ามันสามารถที่จะขับ autopilot ได้นั่นนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ตึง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 ก็เริ่มขับ autopilot ลงดอยนี่อีกแล้ว <laughs> เราใกล้จะถึงลำปางแล้วครับ แล้วก็เนี่ยผมได้ test Model Y Long Range นะครับ เป็น Dual Motor นะครับ แบตเตอรี่ใหญ่กว่ามี 2 มอเตอร์ แล้วก็ที่นอร์เวย์นะ 20 องศานะครับที่ผม test นะ มันใช้ไฟฟ้า 142 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร ตอนนี้นะครับ เราใช้ไปได้ 131 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร ว้าว คันนี้นะครับ มันใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะครับ แล้วเนี่ย ข้างนอกก็ 20 องศาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราเพิ่งจะข้ามภูเขาด้วยนะ แล้วก็ถนนนี่ก็ขรุขระไม่ใช่ มันไม่ได้smooth เหมือนนอร์เวย์นะครับ <laughs> ก็แสดงว่า Model Y Rear Wheel Drive เนี่ยนะใช้ไฟฟ้าน้อยมากแล้วนะครับ ผมต้องบอก Ioniq go home <laughs> โอเค ตอนนี้เรามาถึงถนนที่มัน smooth แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยมันอยู่ใต้จากลำปางไปนิดหน่อยนะ คิดว่าแถวนี้มันเราใกล้จะถึงเถินแล้วนะครับ แล้วก็โอเคเนี่ยตอนนี้นะครับ เราใช้ไฟฟ้า 133 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้เราอยู่บนดอยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราวิ่งไปได้ 120 กิโลเมตร เราเหลืออีก 73%นะครับผมกะว่าจะขับจนถึงเราเหลือประมาณ52%แล้วเราก็ค่อยกลับรถนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของ Tesla เนี่ยมันเป๊ะมากแล้วนะ linear แบบมากแล้วนะไม่ใช่เหมือนคันอื่นหลายคันนะมันจะแบบเปอร์เซ็นต์ตอนใกล้ 100%มันจะมีพลังงานเยอะ แต่ว่าตอนเปอร์เซ็นต์มันใกล้ถึงศูนย์นะครับ มันจะตกเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะประมาณนั้นมันก็ทำให้เรากะระยะทางและดูเปอร์เซ็นต์ยากนะครับ แต่คันนี้นี่ไม่เป็นไร อ๋อใช่ใช่ผมจำได้แถวนี้นะ คิดว่าเราขึ้นดอยนะครับนั่นน่ะโอเคก็ไม่รู้เราต้องขับไปถึงไหนเนี่ย <laughs> ปกติผมจะกลับรถแถวนี้นะครับ อันนี้นี่เราจะต้องขับไปถึงตากเลยเหรอเนี่ยก่อนเราจะต้องกลับรถนะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึง PT Station ที่เถินแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยนะที่โน่นนะมีที่ชาร์จนะของ Alex a g o t นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็เช็คดูนะ ตาม Google นะครับ มันจะเป็นจากบางจากนะมาที่นี่นะ มันเป็น 178 กิโลเมตร แล้วก็รถมัน report 177 กิโลเมตร ไม่รู้ว่ามันมี มันเป็นเท่าไหร่ 171จุดอาจจะเป็น 171.5 แต่ว่าแปลว่ารถคันนี้นะมันวัดระยะทางเป๊ะแล้วนะครับ ที่นี่คงจะเป็น checkpoint ต่อไปนะถ้าเราขับ test อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย ใช้ไฟฟ้าแค่ 127 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร โคตรดีแล้วนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ตอนถ้าเราเช็คอันนี้นะ โอเคเนี่ยเราอยู่นิ่งแล้วมันจะขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเราอยู่ใน park มันจะนับเวลานะ แต่ว่าถ้าเราเช็คระยะทางกับว่าเราใช้ไฟฟ้า เอ้ยเราใช้เวลาเยอะแค่ไหนนะ มันเป็น 2 ชั่วโมงกว่า แปลว่า ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยเป็นประมาณ 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ใกล้นั่นแหละว่าประมาณเป๊ะแล้วนะกับตอนเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่นอร์เวย์นะครับ ก็แปลว่า test ที่เราทำที่นี่เนี่ยมันน่าจะเทียบกันได้แล้วนะกับ test ที่นอร์เวย์นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมจะเข้าน้ำนิดหน่อย <laughs> ขับไป 2 ชั่วโมง แล้วก็คงจะไปซื้อ snack อะไรนิดหน่อยนะครับ ที่นี่ก็อุ่นสบายนะ ประมาณ 21-22 องศานะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็เป็นไวกิ้งนะเป็นหมีนะครับ ใส่ขาสั้นนะ <laughs> ถ้าเป็นคน Thai นี่ก็คงจะใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ใส่กางเกงขายาวนะครับ แต่ว่าโอเคมันมีข้อดีอีกอย่างนะ ถ้าเรา test กลางคืนเนี่ยถ้าเราจอดรถที่ไหนนะ เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะร้อนมากในนี้อ่ะถ้าเป็นกลางวันนี้จอดแต่5นาที10นาทีมันก็จะโคตรร้อนแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหา snack นิดหน่อย ผมขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป๊ะแล้วนะครับ แล้วก็ โดนรถบรรทุกแซง <laughs> ฮะ ที่นี่รถบรรทุกมันไม่มี limit เหรอ ที่ยุโรปนั่นนะเขาจะมี hard limit นะ คุณขับเร็วกว่า 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้นะครับ นอกจากว่าจะใส่เกียร์ว่างอะไรลงดอย แต่ว่านี่มันเราไม่ได้ลงดอยนะครับนั่นๆนะรถบรรทุกไปโน่นแล้ว ไปโน่นแล้ว <laughs> มันทำวิธียังไงให้มันขับเร็วกว่านี้อ่ะ ฮะ นี่เป็นที่เมือง Thai ใช่ไหมเนี่ยฮะ Thailand only <laughs> เราใกล้จะถึงตากนะครับ หรือว่าไม่รู้ว่าอีกสัก 30-40 กิโลเมตรมาก็จะไปถึงตากนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเราเหลือ 51%นะก็ ผมก็ว่าถึงเวลาจะขับกลับไปแล้วนะครับแล้วเราวิ่งไปแล้วตั้ง 220 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่เชียงใหม่นะ แล้วก็เราเช็ค ข้อมูลในนี้นะครับScan My Tesla มันได้นับนะว่าเราใช้ 28 กิโลวัตต์ hour ตั้งแต่เชียงใหม่ แล้วก็มันคำนวณว่าเราเหลืออีก 29.1 กิโลวัตต์ hour แต่ว่าเราต้องหักไปนิดหน่อย ที่มันเป็น heat loss นะที่เรา discharge ก็แปลว่าเราอาจจะเหลือประมาณ 28.5 ไม่รู้นะ แต่ว่าแปลว่าเราน่าจะกลับไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยว U-turn ที่นี่เลยก็ได้มั้งโอเค เราต้องเผื่อไว้นิดหน่อยนะ แต่ว่าผมก็รู้นะว่าหลังจาก 0%มันก็ยังมีอีก ถ้าเราจำเป็นต้องขับไปไกลหรือว่าถ้าเราใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่เราคิดนะครับ แต่ว่ายูเทิร์นนี่อะไร โอเค ปะ เราได้ผ่านลำปางแล้วครับ ตอนนี้เราจะขึ้นดอยขุนตาลนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ <laughs> รู้นะว่าผมได้กะผิดนิดหน่อยนะครับ เหมือนกันนะกับ Ora Good Cat GT ผมก็กะผิดเหมือนกัน เพราะปัญหาคือ เชียงใหม่นะครับมันอยู่สูงกว่าทางนี้อ่ะที่เลยไปเถินนะ นั่นมันอยู่ต่ำกว่า แล้วก็ผมไม่น่าจะขับไปจนถึง 51%ผมน่าจะขับไปถึงประมาณ 52 53%แล้วก็กลับไป ตอนนี้เราไม่มีไฟฟ้าพอถ้าจะกลับไปเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าผมก็navigate ไปที่ ปั๊มน้ำมันปตทก่อนไปถึงเชียงใหม่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ไปชาร์จที่โน่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ <laughs> กะว่าจะให้ดูข้อมูลนะที่นี่แต่ว่าถนนมันขรุขระมากแล้วนะ <laughs> สั่นเยอะไปนะ คุณไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ช่างมันช่างมันโอเค จะขึ้นดอยนะครับ ปุ๊บอ๋อ เรากลับมาถึงเชียงใหม่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราเหลือ 4%นะครับ <laughs> ถึงเวลา หยุดนะครับ แล้วก็เริ่มชาร์จแล้วนะ แล้วก็นี่นะมันมีdetail หลายอย่างนะเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกอย่างนะเนี่ย เราสวิตช์เป็น since last charge นะครับมันก็รวมทุกอย่างตั้งแต่เราชาร์จนะครับ แล้วก็ในนี้ก็มีข้อมูลหลายอย่างนะครับ อุณหภูมิของแบตเตอรี่อะไรทุกอย่างนะตอนนี้แบตเตอรี่มันเริ่มเย็นนิดหน่อยเพราะมันหนาวในข้างนอกนะครับ แต่โอเค ผมก็ได้คำนวณว่ามันเป็นไปได้ไหมเราจะขับไปถึง สนามบินนะแต่ว่ามันไม่ได้หรอกมันเราขาดอาจจะขาดแค่1กิโลวัตต์ hour แล้วเราก็ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับ ก็นั่นนะไม่เป็นไรหรอกเราไปชาร์จที่ปตทนะ อีก6 7กิโลเมตรจากนี่นะครับ เรามาถึงปั๊มน้ำมันปตทนะครับ แล้วก็กำลัง ชาร์จเติมนิดหน่อยนะครับ ผมได้ถ่ายทุกอย่างแล้วข้อมูลนั่นนะเดี๋ยวจะต้องคำนวณว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังชาร์จเพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะว่าเราจะขับไปที่ใกล้ๆสนามบินนะที่ PT Station ที่มันเป็นของ Alexa แล้วก็จะ test ชาร์จนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ work 100%ไหมเพราะว่าตอนผม test 2-3วันก่อนนี่มัน ชาร์จมันแปลกๆหน่อยแต่ว่าโอเค เรากำลังจะเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยไปที่โน่นนะ โอเคนี่เรากำลังชาร์จที่สถานีชาร์จของปตทนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมจะไปลองชาร์จที่ Alexa แต่ว่า <laughs> แสดงว่ามันก็ยังรู้นะครับแล้วว่ามัน work ไม่ดีนะ มันชาร์จช้านะชาร์จนะ เราได้แค่ 30 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็หัวชาร์จอีกอันหนึ่งไม่ work นะครับ ผมก็ว่าโอเคช่างมันเราก็ไม่ได้ test ตอนนั้นนะ ก็ไม่รู้นะ อาจจะมีโอกาส test ตอนขากลับ ตอนจะเอาคันนี้ไปคืนที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าเราเช็ค วันนี้นะเป็นยังไงที่เรา test นะ เราใช้ไฟฟ้าแค่ 129 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะโคตรดีเลยนะครับ 129 อ่ะ โอเค แล้วก็ผมก็คำนวณว่ามันวิ่งได้ 440 กิโลเมตรนะ อันนั้นก็ดีมากแล้วนะครับ พอๆกับ Atto 3แต่ว่าที่จริงผมตอนนี้นะผมก็เข้าใจแล้วว่า Atto 3เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเพราะมันลงดอยนะครับ จากเชียงดาวไปถึงที่ไหนไม่รู้ตากหรือว่าที่ไหนน่ะ มันจะต้องลงดอยแต่ว่าเราได้ติดที่ไฟแดงหลายที่นะตอนติดที่ไฟแดงเราก็ต้องใช้แอร์แล้วมันก็จะใช้พลังงานแล้วก็อยู่นิ่ง ก็ผมก็ว่ามันก็ อาจจะพอๆกันนะประมาณนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะดีกว่านิดหน่อย เราอาจจะต้องหักไปสัก 5 กิโลเมตรจาก Atto 3ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันก็ พอๆกันนะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ โอเค ผมก็คำนวณได้ว่าแบตเตอรี่นะ net capacity ของคันนี้นะ มันก็เป็นเกือบเป๊ะกับ Model 3 SR Plus 60 กิโลวัตต์ hour ก็ คงจะเป็นแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่อันนี้กับแบตเตอรี่ใน Model 3 SR Plus นะ 60 กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตอนเราเช็ค ไม่รู้ energy graph แล้วมันไม่มีชื่อแล้วมันแต่ว่านั่นแหละ energy graph นะครับ มันก็บอกว่ามันเป็น 5%ที่มันใช้กับ climate กับ air นะครับ แล้วก็ เราก็รู้ว่าถ้าเราดู Scan My Tesla มันก็ report ว่าเราใช้ 55.8 กิโลวัตต์ hour แล้วก็คำนวณได้ว่ามันเป็นกี่กิโลวัตต์ hour แต่ว่าเราไม่รู้เป๊ะว่าเราใช้เวลานานแค่ไหนขับ 400 กว่ากิโลเมตรนั่นน่ะ ถ้ามันเป็นประมาณไม่รู้ว่า5 4ชั่วโมงครึ่งกับ 5 ชั่วโมงนะ ก็จะเป็นประมาณ 500 วัตต์นะครับ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ 500 วัตต์นะ ใช้กับแอร์ ก็หรือว่าเครื่องอุ่นจะบางทีมันก็หนาวนะครับ ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้เปลืองไฟฟ้าเยอะนะครับ 500 วัตต์นะ ก็ดีนะ แล้วก็ ไม่รู้นะ จะพูดอะไรกัน คันนี้อ่ะมันใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะ <laughs> มันรถใหญ่ สบายดี แต่ว่าใช้ไฟฟ้าน้อยอ่ะ อันนี้มันเป็นข้อดีของ Tesla นะครับ เราได้ test ดูแล้วนะเนี่ย test ละเอียดแล้วนะ ที่จริงผมน่าจะ test อีกทีหนึ่งที่นอร์เวย์นะครับ ตอนผมมีโอกาส เพราะว่าผมก็อยากจะ double check ว่า โอเค ตอนนี้มันดูดีมากนะที่นี่นะ ดีกว่า Model 3 Model Y all wheel drive แต่ว่าเราน่าจะ test อีกทีหนึ่งที่นอร์เวย์ดูว่ามันจะได้result มันจะเหมือนกันไหมหรือว่ามันจะต่างกันยังไงนะแต่ว่าผมก็ว่ามันน่าจะเหมือนกันนะครับนั่นนะก็คอยดูนะ แล้วก็ที่จริงผมก็ว่ามันดีว่าเราได้ test ที่เมืองไทย เพราะว่าตอนนี้นอร์เวย์มันหนาวมาก ถ้าเราอยากจะรู้ผลว่าตอนขับหน้าร้อนมันเป็นยังไง ก็ test ที่เมืองไทยก็ได้กลางคืนก็ได้ มันจะเป็นคล้ายๆนอร์เวย์กลางวัน หรือว่าที่ยุโรปส่วนใหญ่แบบทั่วไปยุโรปมันก็จะอาจจะเป็นประมาณ 20-25 องศาประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเราจะ test ที่นอร์เวย์เราอาจจะต้องรออีกสัก 3 เดือนนะมั้งเดือนเมษาหรือว่าไม่รู้เมื่อไหร่เราจะ test ที่นอร์เวย์ได้นะ โอเค แต่ว่าตัวเนี้ยคุณก็เห็นนะว่า Tesla เลิศแค่ไหนวิ่งได้ไกลใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ โอเค นั่นคงจะจบที่นี่นะครับ โอเค ขอบคุณนะที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เฮาก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ